ตอนที่ 3 เมืองลอยน้ำแห่งแสง ยูนิคอร์นแห่งทะเล Pyroso ม กลางมหาสมุทรอินเดีย ในคืนที่เงียบสงัดและไร้คลื่นลม หุ่นยนต์สำรวจของทีมดรลิน จับภาพสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา ที่ลอยนิ่งอยู่ใต้ผิวน้ำ มันมีรูปร่างคล้ายท่อโปร่งแสง ยาวเกือบ 10 เมตร และเปล่งแสงสีฟ้าอ่อน ราวกับเมืองลอยน้ำในเทพนิยาย มันไม่ใช่สัตว์ตัวเดียว แต่มันคือหมู่สิ่งมีชีวิตที่รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว บันทึกภาคสนาม สิ่งนั้นคือ Pyroso ม สิ่งมีชีวิตรวมหมู่ที่ประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตเล็กๆ นับพันตัว ที่เรียกว่าซูออยส์พวกมันเชื่อมต่อกันเป็นโครงสร้างท่อ และทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ หายใจพร้อมกัน เคลื่อนไหวพร้อมกัน และเรืองแสงพร้อมกัน ความลึกลับคือ ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันตัดสินใจร่วมกันอย่างไร หรือมีระบบสื่อสารแบบใด เมื่อทีมสำรวจเข้าใกล้ Pyroso มเริ่มเปล่งแสงเป็นจังหวะคล้ายรหัสมอร์ส และเคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆ ราวกับกำลังหลบหลีกการสังเกต ดรลินบันทึกว่า มันเหมือนเมืองที่มีชีวิต และอาจมีจิตสำนึกร่วมกัน